สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปตอนบ่ายนะคะ บ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ถ้าคุณอยากตรงนะคะ ทักดูดวงส่วนตัวนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจัดโปรแบบแชทอยู่เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าบ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ฉันอยากเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ ฉันอยากมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับเธอใหม่ เรื่องราวความสัมพันธ์ของเราที่มันจบไปแล้วอ่ะฉันไม่ได้อยากให้มันจบ ฉันเศร้าและฉันคิดถึงเธอมากๆเลยนะ บางทีนอนไม่หลับกระวนกระวายใจฝันถึงเธอด้วย เธอรู้ไหมว่าฉันเสียใจมากจริงๆที่เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเรามันเป็นแบบนี้ ถ้ามีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่อ่ะฉันอยากจะเริ่มต้นใหม่นะ ตอนนี้ฉันคิดถึงเธอตลอดเลย ไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงเลย คิดถึงช่วงเวลาดีๆ คิดถึงโมเมนต์ดีๆ คิดถึงสิ่งดีๆที่เธอทำให้ หรือคิดถึงสิ่งดีๆที่เรามีให้กัน ฉันเองเนี่ยอยากให้เรามีโอกาสได้กลับมาคืนดีกัน หรือได้มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจนะ ฉันยังรักเธออยู่มากๆ ไม่มีวันไหนเลยที่ฉันไม่คิดถึงเธอ ถ้าเธอยังคิดถึงกันได้โปรดให้โอกาสฉันนะ ฉันยังไม่ได้เปลี่ยนใจไปไหน ฉันอยากจะทำมันให้ดีขึ้น แล้วจะพยายามเป็นคนที่ดี เป็นคนที่น่ารักสำหรับความสัมพันธ์นี้ ขอโอกาสฉันอีกสักครั้งนะ อย่าเพิ่งตัดโอกาสฉันไปเลย ฉันต้องการเธอจริงๆนะ นี่คือข้อความนะคะที่เขาฝากมาบอกคุณ ราศีธนูนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ราศีพิจิกค่ะ แล้วก็ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูประมาณนี้ ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย